เอาเกมในครึ่งเวลาหลังก็น่าจะกลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยครับสำหรับทางด้านเจริญราษฎร์ครับ เกมในครึ่งเวลาแรกนี่ต้องบอกว่า เรียกว่าผลงานยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางครับสำหรับเจริญราษฎร์ครับ มาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อสำหรับนิธิศนี่ก็ มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเหมือนกันครับ อย่างน้อยๆหนึ่งคนนี่คือกองหน้าครับมีการเปลี่ยนแปลงเอาแล้วดูครับหลุดขึ้นมาทางขวายิงยัดมาโอ้โห ว้าเพื่อนเข้าไม่ถึงครับจังหวะเปิดยัดเข้ามาตรงกลางครับ โอ้ถือว่าสกอร์ นำอยู่แค่1-0นี่นิธิศยังไว้วางใจไม่ได้เหมือนกันครับ ลีฟพลิกสวยครับแล้วให้ตรงกลางมา เอ้าแล้วมาปั๊มบอลกันเสียครับ ให้ออกมาทางขวาเก็บได้ครับ เจริญราษฎร์โอ้โหยังให้เร็วไม่ได้ครับต้องกลับไปตั้งกันใหม่เจ ลีฟ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ เจ ให้ แล้วดูครับแต่จังหวะนี้เจทันหรือเปล่าครับโอ้ทันครับแล้วดูว่าตอนซ้ายมีซ้อน2คนแต่ทิ้งออกข้างไปได้ครับคิด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเจริญราษฎร์แล้วดูครับถึงบอลกลับมาตั้งกันไป ต้องย้อนกลับไปตั้งผู้รักษาประตูครับเล่นเร็วเลยครับ แต่ว่าชื่อผู้เล่นของเจริญราษฎร์บางคนนี่ผมไม่ทราบต้องขอประทานโทษไปด้วย พลิกได้ลูกนี้ตู่ครับโดนลุม 2-3 คนแล้วพลิกไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายแล้วตู่ครับให้ขึ้นมานิธิศเปิดชาแลบจังหวะนี้โอ้โหไม่ให้ออกหลังครับแม่ ไปทิ้งออกข้างครับยอมเสียไปแค่ลูกทุ่มครับไม่ให้ออกหลังเป็นเตะมุมครับ ทุ่มเข้าในมาแม่โดนประกบติดเลยครับแต่ทิ้งยาวมาอีกทีหนึ่งข้างหน้ามีคนเดียวครับ บางกันอยู่แล้วคิดโมงไม่ค่อยดีครับลีฟเก็บได้ตรงกลางมี3คนครับเจริญราษฎร์ บนโอ้โหพลิกซ้ายพลิกขวากลายเป็นดูครับช้าเกินไปหรือเปล่าครับน่าดักกลับมาได้ครับนิธิศ คิด ให้ออกมาทางซ้ายครับเอกซ้ายสุดก็ตุย โอ้โหแล้วตู่ก็มาตามติดเลยครับเจริญราษฎร์ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับเมื่อสักครู่ปั๊มบอลกันออกข้างครับ โอ้กระโดดโอ้เพื่อนเล่นก็เอาแล้วเตะมาดูจังหวะบอลมาเข้าทางนี่จับบอลไม่ดีซะอีกครับ คิดโมงหนุนกลับมาอีกทีหนึ่งทางซ้ายจะให้ตุ๋ยลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ โอ้โหแล้วดักสวยครับตุ๋ยเอาเข้าขวาลูกนี้ไม่ยิงกระโดดเข้าซ้าย มีจังหวะครับตุ๋ยโอ้โห ผ่านเข้ามาตรงกลางนี่สองคนครับของนิธิไม่ถึงบอลครับ มันมาระหว่างกลางพอดีเมื่อสักครู่ ยังเก็บได้ครับเจริญราษฎร์แล้วจะลุยไปเองไม่ผ่านครับโอดักได้ แล้วโดนซากิจากด้านหลังนิดหนึ่งครับลูกนี้ครับแม่ เอาแล้วเป็นฟรีคิกของนิธิครับ บอล จังหวะตั้งเตะเนี่ยข้ามแดนมาแล้วนี่ต้องฟังนกหวีดจากผู้ตัดสินก่อนครับจะเล่นเร็วไม่ได้ครับ ย้ำกันอีกครั้งครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้นิธิเปิดยัดมาไม่ผ่านกำแพงกระโดดอีกทีหนึ่งในกรอบเขตโทษครับ เก็บได้แล้วให้ตรงกลางมาตุ๋ยยิงเอ้าแล้วเรียบร้อยด้วยโอ้โหไม่ได้ครับโอ้เหลือเชื่อมากครับนิธิจังหวะนี้ 2-3 คนในกรอบแล้วโอ้ยเตะป้ากันเองครับโดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายครับโอ้โหนี่ครับ ก่อนหน้านี้เพื่อนเหมือนยิงแป๊กมาก่อนครับโอ้โหแล้วดูครับ พยายามจะตวัดต่อไปนี่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนิดเดียวครับเสาแรกครับยืนคุมเสาอยู่เลยครับ พลิกแล้วเตะยาวขึ้นมาข้างหน้าโอ้โหถึงก่อนครับ แต่เปิดกลับมาตรงกลางนี้ไม่มีใครครับแล้วสบายแล้วเล่นสั้นครับนิธิ คิด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับคิด ให้ตรงกลางแปลมาทางซ้ายสวยครับเอกแล้วมีพื้นที่ครับเอก ไหลทะลุช่องมาแล้วติดโอ้โหจะไขว้ตามน้ำไปจังหวะนี้ไม่ผ่านกองหลังครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มไปด้านซ้ายอีกทีนิธิยัดเข้าในมาตุยเอ้าแล้วหลบมาเด้งๆดีดโอ้โหติดเซฟครับจังหวะสองเสริมยิงอีกทีนึงก็บอลฉลับครับ โอ้โหนี่ตอนนี้กองหลังนี่มีปัญหานะสำหรับเจริญราษฎร์ครับ ทุ่มยัดเข้ามายังเป็นเจริญราษฎร์ครับเตะทิ้งแล้วลูกนี้ออกข้างไปเองครับแม่ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับคิด ล็อกไปได้ครับทางซ้ายเอก เอาให้ติดครับลิฟแต่ว่าแม่ปั๊มบอลเสียอีกครับ แต่กลับมาได้ครับโอ้ กลับไปตั้งกันใหม่ครับคิด ตั้งหน้ามาดูว่าจะเปิดหรือเปล่าครับ คิด ฝาข้างสั้นมาไอโอ พลิกแล้วเปลี่ยนแกนออกมาผู้ตัดสินให้ไปลูกได้เปรียบไปเลยครับตุย เอกจับแล้วแปะไม่ผ่านผู้สับตูเตะทิ้งอีกทีครับเจริญราษฎร์แล้วจะสวนกลับครับอาครับ ดูเกมสวนกลับลูกนี้เปิดให้มาถึงครับหลบมาได้เข้าซ้ายแล้วจังหวะสุดท้ายจับบอลไม่ออกครับคุกคิกกันอยู่แล้วมาดูครับลุมสองคนเอาไปได้ครับ แต่เปิดให้มาไม่ดีครับลีฟ พอสั้นๆมา โอ้โหแล้วตู้ว่าตอนนี้ปั๊มบอลกันแล้ว ให้แก้มาสวยครับนิธิศดักกลับมาได้อีกแล้วครับตุย ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ชิด ล็อกแล้วโอ้ฟาวแน่นอนครับจังหวะนี้ครับแม่ เนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันยังไงไปขอโทษกันครับ เล่นเร็วเลยครับโอ้โหทางขวาว่างอยู่ครับจังหวะนี้แบ็คขวาเติมขึ้นมาสูงครับสำหรับเจริญราษฎร์ ไหน จะพลิกหลบตรงกลางไม่ผ่านแล้วลูกนี้ฟาวแล้วมาจังหวะไปเข้าจากด้านหลังครับทางด้านนิธิศ ฟาวไปแล้วครับโอ้โหนี่ต้องเข้าไปเตือนเลยครับสำหรับผู้ตัดสิน เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับในแดนตัวเอง เล่นสั้นเลยครับ เจจุดพูยาวขึ้นมาก็โอ้โหรับสบายครับบอลมาลึกเหลือเกินครับ เอก โอ เล่น 1-2 มาครับเอก ไปต่อไปได้ครับริมเส้นเอกมาเรื่อยๆแล้วโอ้โห จังหวะมานี่มาสวยแต่ว่าเปิดลูกนี้โอ้เสียของไปเองครับจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเล่นสั้นๆครับ เจริญราษฎร์ จะพลิกลูกนี้ดูครับยังขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ทางซ้ายครับเจ เปิดชันแลบไม่ผ่านจังหวะสองเก็บบอลไม่ดีครับแม่แล้วดูครับไม่มีใครเลยครับทางด้านซ้าย อุ้มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเอก ตุยเอกโอ้โหเพื่อนเล่นยากครับแล้วลูกนี้ ปั๊มบอลกันแล้วเป็นทางด้านเจริญราษฎร์ครับ ไปทิ้งยาวขึ้นมาโอ้โหไม่ตรงกรอบแล้วจังหวะนี้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ ยังไงครับเพื่อนรออยู่น่าจะเตะไกลครับ ชิปทิ้งขึ้นมาพักอกแล้วลูกนี้ มาได้ครับยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับมา โอ้โหนี่ถ้าตรงกรอบนี่เป็นเรื่องครับเมื่อสักครู่นี่โอ้น้ำหนักทิศทางนี่มาแล้วครับ ท็อปพลิกไปทางขวาลูกนี้โอ้โหโดนตามติดแล้วแม่มีสกิดจากด้านหลังครับ เอาเราเล่นเร็วไม่ดีจังหวะสุดท้าย ยังดีครับบอลฉลับแล้วไม่มีใครตรงนั้น โอ้ เปิดยาวมาตู่ทางขวาทันหรือเปล่าไปเก็บได้ลูกนี้ไอ เปิดฉลับจังหวะสองแล้วโอ้โหเพื่อนเล่นง่ายครับลูกนี้ ย้อนกลับมาทิศเบิ้ลยาวมาไม่แม่นครับ พักอกให้เพื่อนลูกนี้ก็สั้นเกินไป ตากลับมาได้ครับเจริญราษฎร์ ไหลตามช่องมาลูกนี้โอ้โหโดนประกบติดแล้วลูกนี้ไปดันจากด้านหลังนี่ฟาวครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของ ทางด้านเจริญราษฎร์ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ จะมีการเปลี่ยนตัวนิทิศครับ ไปจะออกให้สัญญาณเพื่อนครับบอกเพื่อนเลยครับ จะเอาทางด้านโตลงมาตอนนี้สำหรับนิทิศ โอ้ฟรีคิกระยะนี้เน้นเลยครับเจริญราษฎร์ยิงปั่นโค้งมาแล้วมาบอลโค้งน้อยไปหน่อยครับตอนสุดท้าย ไม่ตรงกรอบครับเป็นตั้งเตะขึ้นมาของนิทิศครับทิศ เล่นสั้นครับโอ้ ตุย เปลี่ยนแกนโอ้โหสวยมากครับทางขวาว่างอยู่ครับโต ยิงยัดลูกนี้ก็เบาแล้วไม่ตรงกรอบด้วยครับว่า เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ เวลาในครึ่งหลังนี่ผ่านครึ่งทางมาแล้วครับตอนนี้ สกอร์นี่ยังเหมือนเดิมครับไม่มีขยับครับยังเป็นนิทิศนำอยู่1-0ครับ ไหลออกมาสวยครับแล้วคืนไม่ผ่าน ไปทิ้งออกมาแล้วจะสวนกลับโอ้โหให้กันสวยด้วยครับนิทิศสองคนครับ โอ้โหแล้วจิ้มที่บอลจังหวะนี้แล้วจะสวนกลับครับ ตัดเข้าในมาปี2-2เอาแล้วหลบลอดขามาสวยแทงต่อลูกนี้จับแล้วยิงโอ้โหติดเซฟผู้ศัตรูแล้วจังหวะสองยังได้ทีครับยิงมาแล้ว โอ้โหดูว่าไม่เตะทิ้งออกมาได้ครับดูว่าจะสวนกลับครับนิทิศโอ้ไล่ไปที่ว่างครับเสริม โอ้โหแล้วขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ตุย ทางขวาขยับแล้วครับตุยให้ตรงกลางโอ้จับไม่ดีเองครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ถ้าจับได้นี่น่าจะหลุดแล้วครับโอให้ทีครับโอพลิกเข้าซ้ายคราวนี้ยังไงครับ จ่ายมาตุย ให้ทางขวามาว่างๆยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบซะอีกครับ โอ้ยเน่งๆเลยครับโตครับโอ้จังหวะเพื่อนคลายบอลออกมาทางขวานี่วิ่งมาซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ตราบใดที่ยังไม่ได้ประตูที่2ครับ ผู้ตัดสินดูด้านข้างสนามด้วย ลุยขึ้นมาได้ทางขวาแล้วไอ้ตรงกลางเน่งๆตุยจับแล้วโอ้โหไม่ดีก็จับแรกก็คืนกลับมา ท็อปโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้นี่โอกาสที่จะเสียประตูที่2ตอนนี้เจริญราษฎร์นี้ล่อแหลมแล้วครับ คืนมาเองครับดูครับคนเดียวจะไปได้หรือเปล่า2คนหลบมา2แล้วมี3คนครับ ยากครับแบบนี้ครับ จังหวะจะหลบ 2-3 คนนี่ยากครับ ให้แต่ต่อมาสวนตุยแทงทางขวามามีเติมโอ้โหโตลองอีกครั้งหนึ่ง ไม่ตรงกรอบเหมือนเดิมครับ แล้วจะมีการขยับครับด้านข้างสนามครับของทั้งสองทีมตอนนี้มาลองแล้วครับ ดูครับประตูเดียวนี่นิธิศ นำอยู่ 1-0 นี่สกอร์นี่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับ ยิงไกลแล้วก็โอ้โหไม่ตรงกรอบก็ตอนสุดท้าย ไม่โดนผู้รักษาประตูครับบอลเลี้ยวหลุดออกนอกกรอบไปเองครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาเล่นสั้นเลยครับนิธิศ คิด ให้ทะลุช่องมาอ้าวแล้วจ่ายกันลูกนี้ไม่เข้าใจครับนิธิศ เสียเป็นบอลทุ่มให้กับเจริญราษฎร์ครับเจ ทุ่มยัดขึ้นมาไม่ผ่านแล้วดักกลับมาจะสวนกลับแต่แล้วโป่งเช็ดอีกทีหนึ่งตุยไม่ได้ครับ อากาศทิ้งยาวขึ้นมาไม่มีใครเลี้ยวข้างหน้าครับ เป็นบอลของนิธิศครับโอ ตุย ไปเองครับตุย พาหลบมาแล้วจังหวะที่จะไปต่อตุย พลิกแล้วโอ้ลูกนี้ดันจากด้านหลังครับปาไปแล้วครับ เนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันเนี่ยไปรู้จักไปขอโทษจับไม้จับมือกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับแล้วก็เป็นการแสดงสปิริตน้ำใจนักกีฬาครับบางครั้งมีในสนามครับ เป็นตัวอย่างที่ดีครับ แล้วฟรีคิกคิดเปิดโอ้โห จังหวะนี้ก็ยังเปิดไม่ตรงครับ ยิงก็ต้องบอกว่ายังห่างเยอะครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ข้ามฟากมาตั้งทางขวาครับแม่แล้วดูจังหวะนี้โดนบีบขึ้นมาเล่นยากพอสมควรครับยังแก้ไขกันสวยครับเปลี่ยนการมา ตั้งกันใหม่ครับเจ โอ้โหดูครับแม่ จะให้เร็วขึ้นหน้านี่ลำบากครับบอลยิงยัดลูกนี้ก็ยังไปติดบล็อกกองหลังครับ ไปทิ้งออกไม่ได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับของ ทางด้านเจริญราษฎร์แล้วดูครับเล่นสั้นมา นัด คืนลูกนี้แต่งเข้าขวานัดอีกครั้งหนึ่ง หลอกล่ออยู่ปุ่มมันไม่มีเอ้าแล้วโอ้โหนี่ครับ โอ้สองคนครับตรงนั้นครับสำหรับเจริญราษฎร์ครับไม่ถึงบอลครับแต่ยังได้ไปลูกทุ่มครับ ปุ่มไกลขึ้นมาโหม่งแล้วโอ้โหลูกนี้แม่ยังปฏิเสธออกไปได้ผู้สาตู แม่ขึ้นโหม่งได้สวยแล้วจังหวะเทสตัวครับ นำอยู่ 1-0 ดีโอ้โหไว้ใจไม่ได้ครับตอนนี้ดูครับล่อแหลมเลยครับย้อนกลับมาแต่งลูกนี้ยิงชันแลบ จังหวะสุดท้ายบอลไม่ออกด้วยโอ้โอแล้วมาแล้วครับนิธิศสองคน ทางขวาลูกนี้แตะหลบไม่ผ่านเจอาแต่ว่าบอลสุดท้ายไปโดนแขนซะก่อนครับโอ้โห เอาแล้วครับแต่ จังหวะนี้เป็น ฟรีคิกครับโอ้โหระยะแบบนี้จริงๆผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายครับมุมค่อนข้างจะกว้างพอสมควรครับ โอ้เปิดมาแหมบอลสุดท้ายก็ข้ามคานครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับเจริญราษฎร์ โอ้โหให้มาลูกนี้เพื่อน ไม่ทันครับแม่ จังหวะ ให้บอลมาแรงเหลือเกินครับ โอ้แล้วเสียบอลครับ พุ่งไกลออกมาทางซ้าย ดูครับหลอกล่ออยู่เจอลุมสองคนนัดพลิกเข้าขวา มือไปเหนี่ยวไว้ครับนี่ครับโอ้โหเพื่อสิให้เป็นฟรีคิกครับ โอ้โหเอาครับฟรีคิกจังหวะนี้สำคัญครับเหลือประมาณ2 นาทีเศษๆครับ โอ้แต่ว่าโอ้เหลี่ยมเท้าขวานี่ยิงเข้าขึ้นมานี่เป็นเรื่องครับสำหรับทางด้านนิธินี่ต้องป้องกันให้ได้ครับส่วนเจริญราษฎร์นี่ก็ต้องพยายาม จบไม่ได้ครับจังหวะที่มีแบบนี้ครับโอ้ได้ลุ้นจากฟรีคิกครับ วิ่งมาเล่นลูกสูงครับไหลมาบอลยิงโอ้ไม่ตรงกรอบซะอีกครับมาจังหวะนี้ใกล้เคียงมากครับ โอ้เล่นลูกสูตรครับโอ้โหจังหวะนี้ทำกันสวยแล้วครับแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับด้านข้างสนามของนิธิศ จะเอาทางด้านเอกลงมานี่น่าจะดันโอขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกแล้วครับ คิดทิ้งยาวขึ้นมาโตพักแล้วจังหวะนี้เตะทิ้งออกมาได้ครับ แล้วพลิกลูกนี้หลบมาโอ้โหแม่จังหวะสุดท้ายครับ ไปโดนสะกิดไปจากด้านหลังครับโอ้โหคราวนี้มาได้ฟรีคิกระยะหวังผลอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับจังหวะบังสวยครับทางด้านเจริญราษฎร์ครับโอ้แล้วตัวมาได้ลูกฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้เล่นลูกสูตรไปครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้ครับคราวนี้ได้ฟรีคิกสำคัญครับจะมีลูกสูตรอีกหรือเปล่าครับ หรือจะยิงเองครับวิ่งมายิงเองไม่ผ่านกำแพงครับโอ้โหมาแล้วกลับมาเป็นบอลของเจริญราษฎร์ครับเจ เอาแล้วไปแตะบอลลูกนี้เล่นยากครับเจ โอ้บอลสุดท้ายเป็นนิธิศทำออกข้างไปเองครับ ทะลุมาไม่ผ่านเอ้าเบิร์ดอีกทีหนึ่งได้ครับไหลตามช่องเพื่อนไม่ตามมาเล่นครับโอ้โหแต่จังหวะนี้ยัง เตะทิ้งเอาไปได้ครับนิธิศโอ้เวลาตอนนี้ นาทีสุดท้ายแล้วครับ โดนกดดันหนักครับนิธิศตอนนี้ พลิกเข้าขวามาเอ้าแล้วไหลมาจังหวะนี้ยิงติดบล็อกโอ้โหไม่ได้ครับเราเตะทิ้งออกมา โตดึงจังหวะแล้วยังไงครับดีดแก้วมาตรงกลางสวยครับตุย ไหลออกไปทางขวาโอเปิลยังเร็วขึ้นมาทางซ้ายเอกจับแล้ว ให้ท็อปโอ้ ยิงลูกนี้ไม่ต้องบอก โอ้มีโอกาสแล้วจบไม่ได้ครับนี่นิธิศ สาดบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับเก็บได้ทีนึงครับเอกโอ้โหดูครับให้บอลยาวไม่แม่นครับ ท็อป ตุย กลับไปตั้งกันใหม่ ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับโอ้โห ยังมีเวลาอยู่นิดนึงครับเอาแล้วเสียบอลครับนิธิศเอ้าแต่ตู้จังหวะสุดท้ายเอ้าแล้วดูว่าไม่เก็บกลับมาได้ครับเจริญราษฎร์ขึ้นทางซ้ายครับ แก้มาสวยนัดจับบอลแรงไปนิดนึงครับจังหวะสุดท้ายเจอกับเอกแล้วโอ้โห ลื่นบอลล้มไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแม่แต่มาฟาจังหวะที่2นี่ครับไปสไลด์บอลครับ โดนใบเหลืองไปครับแม่จังหวะนี้ ตามกฎกติกานี่ไม่ให้สไลด์อยู่แล้วครับโอ้โห เอาแล้วจะได้ตั้งเตะขึ้นได้ครับ การเข้าสกัดด้วยการสไลด์นี่เราไม่อนุญาตอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นยังไงต้องระมัดระวังด้วยครับ เอก ให้มาได้ครับ ท็อป ขยับไปทางขวาแล้วลูกนี้แม่บอลสุดท้ายชันหลับออกหลังก็เป็นเตะมุมครับเล่นเร็วมาอ้าวแล้วท็อปอีกแล้วครับโอ้โห วันนี้ยิงเข้าไปลูกแรกแล้วหลังจากนั้นนี่เตะไม่ตรงขอบเลยครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาก็ยังไม่แม่นครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับจบจากเกมคู่นี้จะเป็นเกมระหว่างยักษ์เขียวจะลงสนามเจอกับศรีวิชัยชนะครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็เตรียมตัวได้เลยครับทั้งสองทีมครับ ทิ้งบอลยาวลึกขึ้นมาทางซ้ายครับ โอ้ ก็ดีลงมา บอลย้อนหลังเพื่อนนิดนึง แล้วทำหลุดออกข้างไปเองครับ จะทุ่มเร็วไม่ได้ครับ แล้วฟ้าบอลโอ้ ฟ้าจังหวะนี้เอาครับ โอ้โหดูครับผู้ตัดสินควักกระเป๋ามาแล้วน่าจะแจกใบเหลืองกับตุยครับนั่นแหละครับ โดนใบเหลืองไปครับโอ้โหเอาแล้วครับ ฟรีคิกระยะแบบนี้นี่อันตรายแล้วครับสำหรับทางด้านนิธิศครับ โอ้ตามหลังแค่หนึ่งประตูลูกนี้สำคัญเท่ากับโอ้โหถ้าลูกนี้เข้าขึ้นมานี่ทั้งเกมเล่นกันมาตั้งนานครับยิงไม่ได้ครับ โอ้ดูครับสำคัญมากๆครับประตูนี้ถ้าเกิดได้ครับสำหรับเจริญราษฎร์ครับ โอ้ผู้ตัดสินต้องเข้ามาติวกำแพงเลยครับ แล้วฟรีคิกจังหวะนี้เล่นยังไงครับเล่นลูกสูตรแล้วโอ้โหเล่นลูกสูตรนี่โอ้รู้ทันครับว่านี่ไปเตะทิ้งหัวได้ โอ้เวลานี้ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วทดเจ็บ ตูมย้อนกลับมาแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับอย่าเพิ่งเดินออกไปไหนครับเจริญราษฎร์ครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับทั้งเจริญราษฎร์แล้วก็นิธิครับเชิญที่กลางสนามเลยครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ โอ้โหไม่ได้ครับว่าลูกสูตรของทางด้านเจริญราษฎร์ครับในช่วงวินาทีสุดท้ายครับวันนี้ แพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับโอ้โหสกอร์นี้แม่ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งนิธิศแล้วก็เจริญราษฎร์ครับยังไงเดินจับไม้จับมือกันครับ ยังไงจังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างครับในเกมก็เล่นกันในกฎกติกาครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเจริญราษฎร์แล้วก็นิธิศครับสำหรับ